สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการจับปัญหามาคุยนะครับ กับผม Kru Soop วันนี้ก็มีปัญหานะครับที่จะมานำเสนอให้ทุกคนฟังนะครับ เกี่ยวกับเพื่อนนะ อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่หลายคนอาจจะเจอนะครับ ปัญหามีอยู่ว่ามีเพื่อนนะครับที่ชอบเอาปัญหาชีวิตเนี่ยมาเล่าให้ฟังนะครับ มาแชร์มาระบายให้เราฟังจนบางทีเราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ปัญหาพวกนี้ที่เขามาเล่าให้ฟังเนี่ยทำให้เราเนี่ยรู้สึกแย่ไปด้วย จนบางทีเราอยู่ของเราดีๆเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้สึกดีกับชีวิตของเราอยู่ของเราดีๆนะ เอาความทุกข์เอาปัญหามาระบายให้เราฟังจนเรารู้สึกแย่ไปด้วย อืม คุณเคยเจอหรือเปล่าครับแบบนี้นะ ผมก็พอมีบ้างเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับผมอยากให้เราคิดแบบนี้นะ เวลาที่คนเอาปัญหานะครับในที่ที่เขาเจอเนี่ยมาระบายให้เราฟังเนี่ย อย่างน้อยให้เรามีความรู้สึกดีอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่เขามาระบายให้เราฟังเนี่ย เราดูซิว่าเขาเนี่ยมีคนอื่นให้ให้ระบายหรือเปล่า เขามีใครที่สำคัญพอที่จะระบายปัญหาของเขาให้ฟังหรือเปล่า การที่คุณเป็นคนที่เขาเนี่ยมาระบายให้คุณฟังเนี่ย แสดงว่าเราเป็นคนสำคัญคนหนึ่งนะในชีวิตเขา โอเคไหม อันนี้จงภูมิใจไว้อย่างหนึ่งนะครับ เราเนี่ย การที่เรารับฟังปัญหาคนอื่นแล้วทำให้เขาสบายใจได้นะครับ ถือว่าเราได้ใช้ชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะครับ เราไม่ใช่ว่าจะฟังแต่เรื่องดีๆของคนอื่นอย่างเดียว อย่าเอาปัญหามาให้เราฟัง อันนี้เราอาจจะกำลังใช้ชีวิตเพื่อตัวเองมากไปหน่อยนะครับ ซึ่งมันก็ดีแหละ ทุกคนควรจะใช้ชีวิตเพื่อตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่ชีวิตเราควรจะมีสมดุลนะครับ ทำเพื่อตัวเองบ้างส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือเราก็ควรจะมีชีวิตอยู่เพื่อคนอื่นนะครับ ทำเพื่อคนอื่นบ้าง การรับฟังปัญหาของคนอื่น แล้วสามารถเอาใจช่วยเขานะครับ ช่วยอยู่ข้างๆเขา ทำให้เขาเนี่ยผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ มันก็เป็น balance ในชีวิตนะครับ ที่เราเติมให้ตัวเองบ้าง แล้วก็เติมให้คนอื่นบ้างนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่คนเอาเอาปัญหามาเล่าให้เราฟังเนี่ย ต่อให้มันเป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาที่เราเจอ มันเป็นกำไรอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ ซึ่งคนอาจจะไม่รู้นะครับ คุณอาจจะไม่สังเกตเห็นก็คือว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนอื่น แล้วเขาเอามาเอาสิ่งนั้นมาระบายให้เราฟังเนี่ย มันเป็นกำไรอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าปัญหานั้นเนี่ย เราได้รู้ว่าเขาไปทำอะไรมา เขาปฏิบัติตัวแบบไหน ถึงได้เจอปัญหาแบบนั้น เป็นไปได้ไหมที่วันหนึ่งเราอาจจะเจอปัญหาแบบเขาเป็นไปได้นะครับ มันเป็นโอกาสให้คุณได้เรียนรู้ปัญหาก่อนเลยล่วงหน้า เป็น case study ให้คุณได้ศึกษาก่อนเลยว่า เฮ้ย เขาไปทำอะไรมา เจอแบบนี้ถึงได้เจอปัญหาแบบนี้ไง คุณจะได้ไม่เดินตามแบบเขา จะได้ไม่ทำแบบเขา โอเคไหม แล้วคุณมีโอกาสได้เรียนรู้ประสบการณ์ เออ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้จะต้องทำยังไง คุณเอา อ่า เอาใจช่วยเขา อ่า อยู่ข้างๆ คอยสังเกต คอย อ่า ให้เขาเนี่ยได้ผ่านพ้นปัญหา แล้วพอวันหนึ่งคุณมาเจอปัญหาแบบนี้บ้าง คุณได้มีประสบการณ์จากตรงเนี้ย จากการที่เรารับฟังปัญหาคนอื่น ทำให้คุณเนี่ย เฮ้ย ไม่กลัวนะครับ ไม่เป็นไร เรา เราเหมือน เหมือนกับว่าเราเคยผ่านปัญหานี้มาแล้ว จากเพื่อนๆที่เอาประสบการณ์มาเล่าให้คุณฟัง กลายเป็นว่าคุณสามารถเอา อ่า เอาประสบการณ์ตรงนี้มาผ่านปัญหาของตัวเองได้ดีมากขึ้น เนี่ยมันก็เป็นกำไรอย่างหนึ่งนะครับ แต่ เอ่อ จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะ คุณจะไม่รับฟังหรือ หรือยังไงก็ได้ เพราะว่าบางทีการที่ เอ่อ เราอยู่กับคนที่มีทัศนคติลบๆมากๆ มันก็อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีทัศนคติลบตามไปด้วย คุณอยู่กับคนที่มีทัศนคติที่มันบวก ก็มีแนว มีแนวโน้มที่คุณจะมีทัศนคติที่บวกตามไปด้วย คือสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะหล่อหลอมให้คุณมีลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสมดุลในชีวิตของแต่ละคนนะครับ คุณรับด้านที่มันไม่ดีมาจากเพื่อนคนหนึ่งหรือหลายคนนะครับ คุณก็สามารถที่จะรับสิ่งดีๆนะครับ ด้านอื่นๆมาทดแทนได้นะ เราจะไปเลิกคบกับเขาเลยนะครับ ไม่รับฟังเลย พอเลิกคบเป็นเพื่อนถ้าเอาเรื่องมันก็ดูใจดำไปหน่อยนะครับ เราก็รับฟังเท่าที่เราพอจะทำเพื่อคนคนนั้นได้ ก็ชั่งน้ำหนักเอาแล้วกันนะครับ แต่อย่าลืมว่าการเรียนรู้ปัญหาคนอื่นมันก็เป็นประสบการณ์ของตัวเองด้วยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะค่อยๆที่จะสะสมประสบการณ์ตรงนี้แล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ในการที่จะผ่านปัญหานี้ไปได้ นี่ก็คือสิ่งที่เราสามารถรับมือนะครับกับปัญหาหลายอย่างนะครับ ที่คนรอบข้างเอามาเอามาระบายให้เราฟังเอามาเอามานะครับลงที่เราอย่างเงี้ยนะมันก็เป็นเป็นกำไรอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ